อิคคิว คิว อิคคิว
ลืมตาไปเลยนะ
อิคคิวครับ จ๊ะเอ๋ทางนี้
ใครจะบริจาคนมกับหนุ่มหล่อ
จ๊ะเอ๋
พี่ป้าน้าอา
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
นมแม่ไม่มี
อืม
หลับ
หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอ ยังไม่หลับ ยังลืมตาแป๋วแววอยู่เลย